สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวพาเข้าครัวครับไปดูครับเมนูแคมปิ้งของเคลิ้มวันนี้ มีอะไรบ้างครับนี่ช่างกำลัง burn อยู่นะ
เพราะว่ายังไม่เมา
Burn ก่อนฮะ burn burn <laughs> burn ถ่านก่อน
ไม่เมาแล้วบอกไม่ถูก
<laughs> burn ถ่าน นี่เมนู
เมนูหลักๆเลยฮะ
ครับ
แล้ววันนี้จะผัดอะไรครับ
หอยครับขาดไม่ได้หอยกาบตัวใหญ่ๆ
อีกแล้วครับวันนี้
นี่เราก็อยู่ในป่าในเขาแต่ก็ยังมีหอย
หอยอีกแล้ว
แล้วที่สำคัญครับดูวิวครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าพ่อหอย
พอหอย หน้าก็หอย
นี่อยู่น้องแก้วน้องแก้ววันนี้ก็เอา
แล้วก็มีหมึกสายครับหมึกสายย่าง
บาร์บีคิวมาครับ วันนี้มีหมึกสายด้วย
หมึกสายขึ้นจากเรือเลยสดๆเลย
ขึ้นจากเรือโอ้โหแต่ว่าชอบหอยกาบเหลือเกินครับหอยใหญ่ๆเลยครับ
ไม่ใช่หมึกตามตลาดนัดนะ
แต่นี่อะไรครับ
เนื้อฮะ
นี่
เนื้อวันนี้เนื้อได้มาครึ่งโล
เลยได้นั่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะลองหมักดู
โครงหมู
แล้วนี่
ซี่โครงหมูเปิดกันเนี่ย
แล้วก็ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับ
ไม่เปิดมั้งเหรอ
โอ้โ
โอ้ยนั่น
อันนี้เหลื
ห
ครับผมเหลือย่างอย่างเดียวเพราะว่าเตรียมทำมาพร้อมแล้ว
อย่างอย่างเดียวครับ
แหลมเลย
เนื้อครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ก็ย่างแบบสเต็กฮะกริล
ยัง
เดี๋ยวจะ
รู้สึกว่าจะไม่พอ
น้ำออกก่อน
แล้ว
โอ้ยกระเด็น
ไฟเองนี่มันทำอะไรได้ก่อนวะเนี่ย
ย่างหอยไงย่างหอยกาบ
ผมรู้แล้วว่ามัน
นี่เดี๋ยวส่วนมันนี่เดี๋ยวเอาไปกริลให้น้ำมันมันออก ก็เดี๋ยวค่อยเอา
ใหม่ก็เริ่มบรรเลงเอาหอยเผาแล้วครับ
หอยอย่างเดียวครับ ชีวิตนี้ มีแต่หอย
ชีวิตนี้มีแต่หอย
<laughs> นี่ครับเริ่มเผาแล้วครับโหแต่ตัวใหญ่จริงนะ
ไม่ได้เดี๋ยวกินดุมมันหวานเจี๊ยบเลย นั่งรถ
เสียไหมย่างหอยเผาหอยช่างก็เลาะแล้วครับ
เดี๋ยวขอเอามันตรงนี้ออกก่อน
ก่อนจะกินต้องเลียสักรอบก่อน ลามกอีกแล้ว
นี่อะไรครับเนี่ย
พริกไทยครับ ไทย
ตำนะ
เดี๋ยวขอบด
บด
รอบหน้าต้องซื้อ
ถุงขยะ
ต้อง
นี่มาแล้ว คร
ครกกันนะ
อะไรหมดยังไง
กน้อยครกลูกน้อยๆ
นี่ครับวิธีการเอาตัวรอดไม่มีครกครับ
ไม่มีครกก็บดอย่างนี้ไปก่อน
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะ
อันนี้ทะลุแล้วเหรอ
มันเก่าแล้วอันนั้น
ใหม่ก็บรรเลงย่างหอยครับ
เมนูเรียบง่ายครับวันนี้
หอยกราบหอยกราบแล้วดูวิวครับ ติดริมน้ำเลยครับ ช่างก็นี่ครับ บด นะครับนี่ขั้นตอนสำคัญแล้วครับ
ไปก่อน
โรยเลยนะ
นิ้วมือผมก็
สูตรเกลือหก
อร่อยจริงๆ
นี่แหละครับนี่ครับขั้นตอนสำคัญเลยครับขาดไม่ได้ครับ นี่ช่างบินไปเอามาเลยไหมเนี่ย นี่
เชฟอะไรวะชื่ออะไรวะ
นี่
เชฟมั่วครับ
เชฟมั่ว
เชฟมั่วเชฟมั่ว
เฮ้ยกลับอีกด้านนะ
การโรยเกลือของช่างป่องครับมา นี่
อย่างเฟี้ยวขอบอก
กินได้ก็กินไปครับ
ฉ่ำเลยอะ
ตายเปล่าไม่รู้นะ
นี่ครับช่าง ทำการหมักเรียบร้อยครับ
หอยมึงเหม็นด้วยหน่อย
โอ้ตัวเดียว
หมักด้วยสองอย่างครับพริกไทยกับไอ้เกลือมีไอ้ไก่อะไรนะเกลือมีฮะเกลือ
ฮิมาลัย
นี่บินไปเอามาเลยครับ
ใส่
อยากได้
แหลมเลยครับ
ดอกเกลือแล้วก็บด
อะไรนะ
นี่สุกแล้วนะ
ลองกันดิลองสักตัวได้ป่ะ
อ๋อไอ้ตรงต้องกินไอ้ตัวขาวๆตรงนี้มั้ย
ใช่ครับกินดุมมัน
กินทั้งตัวก็ได้แต่แกะออกมาแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มได้เลย
เดี๋ยวค่อยลงครับ
ช่างเริ่มย่างเนื้อนะวันนี้ใช้กระทะแบบว่าไร้น้ำมันนะตัวเนี้ย เจ๋วเลยเนื้อนี่ได้จากไหนมาครับเนี่ยจากประเทศอะไรครับ
เนื้อออสเตรเลียฮะ
เนื้อออสเตรเลียนะตัวนี้นะ
ครับผม A5 เลยฮะ
A5
A5
สี่ครึ่งก็พอแล้วมั้งไอ้บ้า
A5 ระดับ A5 เลย
นี่
เดี๋ยวเอาเป็นแบบ medium rare
medium rare นะ
medium rare เลยอร่อยอร่อยหวานเลยครับ
แล้วก็มีกระเทียมด้วยนะ
ข้างในโคตรแดงนะ
เฮ้ยไม่ใช่โคตรแดง
ได้ครับ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วนะ
เหลืออีก2-3ด้าน
เฮ้ยถ้าจะกิน
สวยแล้วช่าง
ครับผม
กำลังหอมเลย
มีอ๋อมีมีดมีเขียงไหมนะ
เขียงไม่มี
เขียงลืมมาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหั่นบนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมยกกระทะลงไปพักเลย
แหมนี่น้องแก้วทำอะไรเนี่ย
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
นี่เริ่มย่างแล้วนะ
บอกเขาด้วย
โอ้
ย่างแห้งๆแล้วมันจะถอดกระดูกได้เลย
อ๋อตุนไอ้นี่เริ่มตุนมาแล้วนะ
ตุนมาแล้วครับ2 ชั่วโมงครับ
ต้มมา2 ชั่วโมงแล้วก็มาย่างเลยนะ
เราก็มาหมักแล้วก็ย่าง
นำเลย
พอมันสุกแล้วทีนี้ก็ถอดกระดูกได้เลย
แล้วหอยนี่งมมากี่ชั่วโมงครับ
3ครับ
เรื่องเอวเคส
ช่างเรื่องหอยนี่ต้องไว้ใจเสียใหม่นะ
ต้องยกให้เขาเลย
นี่
ผมถ้าเอวเคสหมดเลยวันนี้
ติดต่อให้น้องเจนหน่อยครับหอย ติดต่อให้น้องเจนหน่อยครับโอ้ยของแท้เลยครับ
ของอร่อยเนี่ยไฟลุกเนี่ยนั่นแหละไฟลุกก็ดีแล้ว
เคลิ้มเข้าครัวต้อนรับสิงห์บอยครับวันนี้เลิกงานมา
เลิกงานมาเลยเนี่ย
นี่มาครับ
เฮ้ยก็ไม่ได้ซื้อมา
นี่หอยหมี นี่บอยเรื่องหอยไว้ใจเสียไหม ลองหอยครับ
กินแบบนี้เลยใช่ไหมใหญ่เลยใช่ไหม
เอาหมอยเอาก่อน
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว
มือเลยใช่ไหม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มจิ้ม
เอาน้ำจิ้มราดหัวมันหน่อย
นี่เลยราดเลย เอาอีกน้ำจิ้มอีกหน่อย
ยกไปใกล้ๆ
ไป
อืม
ขนเอาออกยังเนี่ย
ออกแล้ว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 
รุ่นนี้ไม่มีขน
หอยเด็กหอยเด็กเป็นไงหอยเด็กเป็นไง
เดี๋ยวเผิน
หวานไหม ถ้ากินแต่เอ็นมันอะโคตรหวานเลย ช่างทำชิมหอยเลยช่าง
น้ำหล่อลื่นออก
โอ้ยสำลัก เดี๋ยวแป๊บ
ของแท้เลย มันจะไปหวานตรงเคี้ยวดุมมันนั่นแหละ
ช่างนี่อะไรครับ
สเต็กครับ
สเต็กนะ
ครับผม medium rare เลยสวย
โอ้โห
ชมพู
นี่เนื้อมาจากไอออสเตรเลียนะ
ออสเตรเลียเลยฮะ
A5 A5 อ้าวช่างชิมเลยครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอันนี้พร้อมอยู่แล้วเดี๋ยว
โรยเกลือโรยเกลือยัง นี่
จะโรยมากเลยเค็ม
นี่ไม่ต้องน้ำจิ้มเลยนะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะเนื้อจากออสเตรเลียนี่หวานไหมครับ
หวาน
นี่กระเทียมนะกระเทียมนะช่างทำอะไรกันเนี่ย
burn ครับ burn
เอ้า burn ใช้ไฟเหรอ
ใช้ไฟ burn ครับใช้ลิ้น burn น่าจะไม่ได้กิน
สุกแล้วครับ
ขึ้นจากเรือไม่ผ่านการดองน้ำนะ
เนี่ยนะ
ใช่นี้ขึ้นมาก็นั่นเลย
น้ำจิ้มเอาไหม
ไม่ต้อง
เอาสดๆเลยนะ
original
อ้าว
โอเคครับ
ต้องจับไม่ทัน
ครับผมแหมเสียแห้งด้วย
เป็นไงครับ เรื่องหมึกนี้ต้องให้ช่างป่องนะ
ครับผม
โอเค
แล้วเรื่องหอยอะ
ช่างไหมครับ
หวานเจี๊ยบ
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวได้เนื้อสเต็กแล้วก็มีหมึกสาย
หมึกสายก็ได้ชิมกันไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะหอยอะ
หอยครับหอยกา
หอยหวานมากเลยครับวันนี้ก็นี่ครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนครับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกัน EP หน้า